Lastly, I have to say that the name of
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ
supporter and if we
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เตรียมเฮนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ดีของพวกเรา FC พตนะครับ แล้วก็เหล่าพี่ๆน้องๆนะครับยูทูบเบอร์ ทุกช่องนะครับทางที่ประจำการอยู่ที่ภาคสนามที่หน้าศาลแล้วก็พี่ๆวงแหวนรอบนอกทุกๆท่านทุกๆช่องนะครับ แล้วก็ FC พต ทั่วทุกมุมโลกนะครับ และที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ตัวโอ๊ตเองวันนี้นะครับ มีความปลาบปลื้มใจมีความ ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นระทึกไปกับการติดตามข่าวสารนะครับอยู่ในไลฟ์สดวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ในรอบ 3 ปีที่โอ๊ตไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็เป็นแอดมินไปด้วย ปกติโอ๊ตจะไม่ได้เป็นแอดมินตอนเวลาโอ๊ตไลฟ์สดนะครับ วันนี้ก็เลยเก็บชั่วโมงแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย แล้วก็คุยกับพี่ๆ FC ที่มาในช่องด้วย นะครับ <coughs> เป็นมิติใหม่ของโอ๊ตเลยนะครับ ก็ไม่ได้คุ้นชินกับการเป็นแอดมินนะครับ แล้วก็ ทำสองแยกโสตประสาท2โสตนะครับ ทั้งการเป็นคอมเมนต์ในการทักทายพี่ๆ FC แล้วก็คุยไปด้วยนะครับแล้วก็หันหน้ากล้องไปทางนี้ครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ เข้ามาในช่องโอ๊ตด้วยนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่กด Subscribe ให้ แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังให้แล้วก็พี่ๆที่ พอFC พตนะครับ ในอนาคตที่จะเข้ามาในช่องด้วยนะครับ สำหรับนะครับผลการแถลงนะครับ ที่ ทีมทนายธรรมรังสีแล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับ ได้ออกมาแถลง นะครับ พร้อมกับช่อดอกไม้ ที่สวยสดใสนะครับ จากรอบนี้น่าจะจากพี่พัฒน์นะคะพี่พัฒน์ที่เป็นแอดมินแล้วก็เป็นแฟนของพี่อิสระลมศิลป์นะครับ โอกาสวันนี้นะครับก็เป็นการที่ต้องมารับฟังนะครับคำพิพากษาของศาลในวันที่ 31 ตุลาคม นะครับ ในเวลา 10 โมงเช้านะครับ ก็เป็นการพิพากษาหรือตัดสินหรือว่า วันนั้นเป็นวันที่สำคัญที่สุดนะครับ โอก็อยากจะไปฟังจังเลยนะครับเนาะ อยากจะไปให้กำลังใจนะครับ ลุงพลแล้วก็อยากจะทราบผลด้วยตัวเองด้วยนะครับเนาะ ก็รอลุ้นระทึกกันอีกทีนึงนะครับ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ต่อแต่นี้ไปนะครับลุงพลก็ถ้าเกิดว่าศาลมีการยกฟ้องนะครับ พวกเราก็จะเตรียมเฮแล้วก็ลุงพลก็จะได้ทำกิจกรรมดีๆนะครับ ต่อไปในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็มีโครงการมีโปรเจกต์ต่างๆ ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ นะครับ แล้วตัวโอ๊ตเองอยากให้ลุงพลกลับมาเดินสายนะครับ ในการร้องเพลงเดินสายในการเดินแบบ แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้า เหมือนเดิมนะครับ ก็อยากจะให้ลุงพลนะครับ ผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ หลังจาก 3 ปีกว่าๆนะครับ พฤษภามิถุนากรกฎา3 ปีนะครับกับ 2 เดือนนะครับ แล้วก็เรารออีก 3 เดือนนะครับ ก็คือสิ้นเดือนเดือนตุลาคมวันที่ 31 นั่นเอง นะครับ ก็ถือว่า เราก็ต้อง ใช้เวลานะครับ อีกระยะหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะทราบผล นะครับ ก็ลุ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าการฟังวิเคราะห์ต่างๆนะครับ ก็ ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะมา เป็นคุณต่อลุงพลนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ หลายๆอย่างทั้งหลักฐาน ทั้งพยาน นะครับ พยาน หลายๆปากของทาง พยานฝั่งจำเลยนะครับ ส่วนพยานหรือว่าการ พิพากษาคำตัดสินหรือว่าคำซักถามของในฝั่งของ พยานฝั่งโจทก์นะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่เรารอ ลุ้นแต่ในทางของฝั่งลุงพลนะครับ นั่นก็คือจำเลยแต่ว่าเป็นจำเลยที่รักนะครับ แล้วก็รักจำเลย นะครับ คือก็เป็นแค่คำสรรพนามใช้เรียกนะครับ ต่อ เป็นเรียกให้จำแนกได้นะครับ ในช่วงเวลาการขึ้นศาลเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนี้นะครับลุงพลก็สามารถ นะครับมีอิสระมากยิ่งขึ้นในการไปไหนมาไหนนะครับ ในการ เพราะว่า ตัดสินครบหมดทุกปากแล้วนะครับ ในพยานฝั่งจำเลยคือเป็นวันสุดท้าย นะครับ ที่มีการ ตัดสินนะครับ มีการ ซักพยานนัดสืบพยานนะครับ แต่ยังไม่ได้ตัดสินนะครับ ก็กลับไปพิจารณาแล้วก็ทีมพี่ทนายธรรมรังสีก็จะกลับไปทำการบ้านอีก ในช่วง 30 วันนี้นะครับ ในส่วนของศาลพิพากษาก็จะนัดกันอีกทีในเดือนตุลาคมวันที่ 31 นะครับ 10 โมงเช้า ซึ่งเราก็ลุ้นกันอีกทีนึงนะครับ เราก็เป็นกำลังใจให้กับลุงพลต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้กับลุงพลในการ ดูคลิปนะครับ ย้อนหลังดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาให้ลุงพล เวลาไลฟ์สดก็สามารถ ให้กำลังใจนะคะเป็นคำพูดหรือว่าใต้คอมเมนต์ และ สามารถให้สติกเกอร์นะครับกับลุงพลได้ในขณะไลฟ์สดได้ด้วยนะครับเนาะและหรือนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวหาลุงพลที่จำปาดงนะครับ ก็สามารถนะครับ ไปหาลุงพลได้ที่ นาลุงพลนะครับ หรือว่าที่จังหวัดสกลนครที่กุดเรือคำวังเยี่ยมใช่ไหมครับ จำปาดงนั่นเองนะครับ นะครับโอ๊ตก็ดีใจนะครับที่วันนี้นะครับ FC พอตอเราก็มีเฮ แล้วพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็มีความสุขนะครับเพราะเรา อยู่ในห้วงนะครับของความ ลุ้นระทึกหรือว่าการ ในห้วงของความ ฉงนฉงายหรือว่าการข้อสงสัยต่างๆพิรุธต่างๆที่เรายังสงสัยและก็ติดค้างอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเปิดเผยหรือว่า มันมีเงื่อนงำของคดีนะครับ <coughs> แต่ว่า วันนี้นะครับ คำพิพากษาของศาลนะครับก็เป็นถือว่าเป็นจุด ที่สุดนะครับ ที่ <coughs> นะครับที่ตัดสินนะครับเนาะก็อยากจะให้ลุงพล พ้นนะครับเป็นพ้นกับ มลทินนี้นะครับเนาะจะได้ไม่มีใครมาปรามาสนะครับ ไม่ว่าจะมีใครที่อาจจะไม่ชอบลุงพล อย่างไรนะครับก็จะได้เข้าใจลุงพลมากยิ่งขึ้นนะครับและประชาชนทั่วไปนะครับ รวมถึงFC นะครับก็จะเข้าใจลุงพลมากขึ้นทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งตรงข้ามนะครับที่ ตั้งแง่รังเกียจ นะครับลุงพลนะครับเนาะ จะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าศาลพิพากษา ในวันที่31ตุลาคมนี้นะครับเนาะ โอ๊ตเองก็ยังให้เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับโอ๊ตจะวันนี้นะครับเตรียมเสบียงนะครับมานะครับทั้งวันเลยนะครับที่โอ๊ตอยู่เป็นแอดมินวันนี้นะครับอาจจะไม่ทันบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ก็อยู่หลายช่องเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่องยูทูบเบอร์ในดวงใจโอ๊ตได้มานะครับในวัน <coughs> นี้นะครับในวัน นัดสืบพยานวันสุดท้ายนะครับก็คือพี่เสนศิลลินสเตชันนั่นเองนะครับในไลฟ์สดก็มีการย้อนอดีตนะครับถึงช่องต่างๆนะครับในจุดเริ่มต้นที่มาเป็นยูทูบเบอร์นะครับ สายลุงพล นะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับคงต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับมาพบมาเจอกับโอ๊ตได้ใหม่ใน ไลฟ์สดหน้าแล้วก็คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือนและรับชมโฆษณาให้โอ๊ตด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่สวัสดีครับ